สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับช่องที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเหรียญเงินตราต่างประเทศ พร้อมกับอัปเดตหรือแจ้งข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ในราคาของเหรียญเงินตราต่างประเทศที่มีมูลค่าสูงและหายากนะครับ ซึ่งทางทีมงานของช่องเราได้ ไปค้นคว้าหาข้อมูลมาเพื่อนำเสนอให้แก่ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ สำหรับวันนี้นั้นก็จะมีเหรียญที่ หายากอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่มีมูลค่า หลักแสนหรือหลักล้านนะครับ มานำให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับชมรับฟังกัน เพื่อ เป็นประโยชน์ในการเก็บสะสมหรือว่าหากท่านใดมีเก็บสะสมอยู่ ในปัจจุบันก็สามารถมาเปรียบเทียบกับราคาที่ซื้อขายกันในปัจจุบันได้นะครับ ก็หวังว่าช่องเล็กๆของเราจะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านในการนำเสนอความรู้สาระต่างๆให้ทุกท่านทราบนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจในการกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆสำหรับทีมงานของเราด้วยนะครับ วันนี้เรามาดูเหรียญที่มีมูลค่าราคาหลักแสนกันหลายๆเหรียญนะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมีเหรียญเงินตราต่างประเทศ มานำเสนอให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ สำหรับเหรียญแรกนี้นะครับที่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังกำลังรับชมรับฟังกันอยู่นี้เป็นเหรียญปี 1802 ครับ เหรียญปี 1802 นะครับเป็นด้านหน้าของเหรียญนะครับ ก็เป็นเหรียญของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับสำหรับเหรียญนี้ มูลค่าที่มีการซื้อขายกันปัจจุบันก็จะอยู่ที่ หลักแสนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ราคาจะจบกันที่ราคาเท่าไหร่นะครับอันนี้เป็นด้านหลังของเหรียญนะครับ โดยสภาพแล้วก็ยังคงความสวยงามนะครับมีความ คมชัดเจนนะครับอาจจะมีสีที่ผิดเพี้ยนไปบ้างนะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพกาลเวลานะครับ ด้านหลังและด้านหน้าของเหรียญนะครับ สำหรับเหรียญนี้นั้นนะครับราคาที่ซื้อขายกันอยู่ที่ราคา 548,182 บาท 42 สตางค์นะครับเป็นราคาที่ซื้อขายกันในปัจจุบันนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับ ด้านหน้าของเหรียญนะครับ ราคา 500,000 กว่าบาทนะครับสำหรับเหรียญนี้ 500,000 กว่าบาท มาดูเหรียญต่อไปนะครับเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่ มีความสวยงามนะครับเป็นเหรียญของสหรัฐอเมริกาเหมือนเดิมนะครับ เป็นเหรียญที่ไม่ค่อยพบเจอที่ไหนนะครับเหรียญนี้ รู้สึกว่าจะแปลกหูแปลกตานิดนึงนะครับแต่ว่าราคาก็ไม่เบานะครับสำหรับเหรียญนี้นี่ก็เป็นสภาพด้านหน้าของเหรียญนะครับด้านหน้าของเหรียญ ด้านหน้าของเหรียญก็จะเป็นรูปนกอินทรีนะครับ ซึ่งก็เป็นเหรียญที่หายากพอสมควรอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ซึ่ง ด้านหลังของเหรียญนะครับ ก็ยังคงความสวยงาม ความคมชัดของภาพ ของ อักษรอักขระรูปต่างๆบนพื้นเหรียญนะครับก็ยังคงความสวยงามนะครับอาจจะมี สีด่างๆตามขอบเหรียญบ้างนะครับแต่ก็ไม่ส่งผลให้ ราคานั้นลดลงเลยนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับราคาอยู่ที่ 538,531 บาท 11 สตางค์นะครับซึ่งมีการซื้อขายกันไปเมื่อไม่นานมานี้นะครับ ราคา 538,531 บาทนะครับสำหรับเหรียญนี้เหรียญเดียวนะครับด้านหน้าและด้านหลังของเหรียญครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่หายากมากๆอีกหนึ่งเหรียญนะครับ มาดูเหรียญ แรกกันเลยนะครับ เหรียญแรกเป็นเหรียญปีคริสตศักราช 2000 นะครับสำหรับเหรียญนี้ เป็นเหรียญขนาด ใหญ่นะครับเป็นเหรียญปี 2000 นะครับด้านหน้าของเหรียญสภาพก็ สึกกร่อนตามกาลเวลานะครับด้านหลังของเหรียญนะครับ เหรียญนี้ถ้าเกิดเป็นเหรียญสภาพใหม่ๆสวยๆก็อยู่ที่ราคา หลักร้อยกลางๆนะครับ500 600อาจจะขายได้นะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ ด้านหน้าของเหรียญนะครับมาดูขอบด้านข้างนะครับขอบด้านข้าง เป็นเหรียญที่มีน้ำหนักพอสมควรนะครับ เป็นเหรียญที่มีเหลี่ยมนะครับ มีเหลี่ยมด้านหน้าและด้าน หลังของเหรียญครับจะมีรายละเอียดนะครับ เหรียญนี้มูลค่าหน้าเหรียญก็50 เซนนะครับ50 เซน เป็นเหรียญที่สวยงามอีกหนึ่งเหรียญนะครับแต่ราคายัง ไม่สูงมากนักนะครับ สำหรับวันนี้ทางช่องของเราก็จะมีราคาเหรียญที่มีการตั้งราคาขายไว้มูลค่าถึงเหรียญละ31 ล้านกว่าบาทนะครับแล้วก็ราคา17 ล้านนะครับต่อ1เหรียญนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเหรียญดังกล่าวมีลักษณะอย่างไรนะครับ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญอีกหนึ่งเหรียญที่มีรูปแบบที่สวยงามนะครับ ด้านหน้าของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญขนาดเล็กนะครับเหรียญขนาดเล็ก ด้านหลังของเหรียญก็จะมีสภาพสึกกร่อนนะครับแต่ว่า ลวดลายก็ยังมีความคมชัดสวยงามนะครับ ขอบด้านข้างเหรียญนะครับ เหรียญนี้ถือว่าเป็นเหรียญที่สวยอีกเหรียญหนึ่งมีเอกลักษณ์สวยงามนะครับ ราคาก็ยังไม่สูงมากนักนะครับ เหรียญต่อไปนะครับ เหรียญต่อไปเป็นเหรียญขนาดกลางนะครับเหรียญขนาดกลาง ด้านหลังของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญปี 1998 นะครับเหรียญปี 1998 ด้านหลังของเหรียญนะครับสึกกร่อนตามกาลเวลา ราคาถ้าขาย ก็จะอยู่ที่หลักร้อยต้นๆนะครับสำหรับเหรียญนี้ หลักร้อยต้นๆถ้าสภาพสวยๆก็จะ มีราคาสูงขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ด้านหน้าและด้านหลังของเหรียญนะครับ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่มีสภาพสึกกร่อนตามกาลเวลานะครับ เป็นเหรียญปี 2015 ราคายังไม่แพงนะครับสำหรับเหรียญนี้ก็อยู่ที่ หลัก 10 ต้นๆครับ ราคาไม่แพงมากนัก เหรียญต่อไปนะครับเป็นเหรียญปี 1968 นะครับ เหรียญปี 1968 เหรียญนี้ก็สภาพสึกกร่อนนะครับสภาพสึกกร่อนราคาอยู่ที่หลักร้อยต้นๆนะครับ สวยๆก็อาจจะถึง 400-500 ต่อ 1 เหรียญนะครับ แต่เหรียญนี้มี การใช้งานแล้วนะครับอยู่หลักร้อยต้นๆ ครับเป็นเหรียญที่ มีขนาด ใหญ่นะครับ เหรียญต่อไปเป็นเหรียญปี 2022 นะครับสำหรับเหรียญนี้ ปี 2022 เป็นเหรียญที่ มีรูปแบบด้านหลังที่สวยงามนะครับเป็นสัญลักษณ์ของ ประเทศนะครับ ราคาเหรียญนี้ยังไม่แพงนะครับราคานี้ยังไม่แพง ในลำดับต่อไปเรามาดูเหรียญที่ มีมูลค่าราคาสูงที่มีการตั้งราคาไว้ถึง 17 ล้านกว่าบาทนะครับแต่ว่าเหรียญดังกล่าวนั้นยังไม่มีผู้ซื้อนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรูปแบบเหรียญว่า เหรียญมีลักษณะอย่างไรนะครับผู้ขายถึงตั้งราคาไว้สูงถึง 10 กว่าล้านนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ มาดูอีกหนึ่งเหรียญนะครับสำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญปี 1903 นะครับ เหรียญปี 1903 เป็นเหรียญที่ มีความสวยงามนะครับมีเสน่ห์ในตัวนะครับสำหรับเหรียญนี้คงความสมบูรณ์สวยงามไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นด้านหน้าของเหรียญนะครับด้านหลังของเหรียญก็เป็น นกอินทรีนะครับมูลค่าหน้าเหรียญก็1ดอลลาร์สหรัฐนะครับซึ่งเป็นเหรียญที่หายากมากๆอีกหนึ่งเหรียญนะครับสภาพสวยๆแบบนี้นะครับก็มีการซื้อขายกันอยู่ที่ราคา 524,602 บาทนะครับราคาก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับและก็มีแนวโน้มว่าราคาก็จะสูงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับราคาเหรียญนี้เหรียญเดียวอยู่ที่ 524,602 บาทนะครับราคาจะเพิ่มมูลค่าสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ นี่ก็เป็นด้านหลังของเหรียญนะครับด้านหลังของเหรียญ ด้านหน้าของเหรียญนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งเหรียญครับ เหรียญนี้ก็เป็นรูปแบบที่คล้ายกับเหรียญที่ท่านได้ชมไปก่อนหน้านี้นะครับเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญปี 1893 นะครับ เหรียญปี 1893 ขอบสังเกตขอบด้านบนนะครับจะมีรอยสีหรือรอยของเหรียญที่มีคราบฝังลึกนะครับแต่โดยภาพรวมของเหรียญนี้นั้น ก็ยังมีความคมชัดสวยงามนะครับแม้จะมีขอบด่างดำด้านบนของเหรียญนะครับก็ไม่ทำให้ราคาเหรียญลดลงเลยนะครับอันนี้ก็เป็นด้าน หลังของเหรียญนะครับด้านหลังของเหรียญ1ดอลลาร์สหรัฐนะครับ สังเกตขอบด้านล่างก็ จะมีขอบ ที่มีสีดำติดอยู่นะครับขอบสีดำติดอยู่ สังเกตว่า เหรียญนี้นะครับ ทางด้านหน้าและด้านหลังก็ยังคงอักขระความคมชัดสวยงามนะครับ สำหรับเหรียญนี้นั้นราคาที่ซื้อขายกันอยู่ที่ราคา 524,602 บาทนะครับ ราคาเหรียญนี้เหรียญเดียวนะครับ 524,602 บาทนะครับก็เป็นเหรียญที่หายากมากๆอีกหนึ่งเหรียญนะครับเป็นที่ต้องการของนักสะสมเหรียญอีกหลายๆคนนะครับซึ่งเป็นเหรียญที่หายากนะครับและมีมูลค่าสูงนะครับพบเจอที่ไหนก็ นำขึ้นมาเปรียบเทียบดูกันได้นะครับว่าเหรียญดังกล่าวนี้มีมูลค่าหลักแสนเลยนะครับก็นำมาให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับชมรับฟังกันนะครับ อีกหนึ่งเหรียญนะครับเหรียญนี้ก็ไม่ค่อยพบเจอที่ไหนนะครับอาจจะเป็นเหรียญ เดียวด้วยซ้ำครับเหรียญนี้เป็นเหรียญปี 1652 นะครับเป็นเหรียญเงินตราที่มีการใช้ในยุคนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นด้าน หน้าของเหรียญนะครับด้านหน้าของเหรียญ ซึ่ง เป็นเหรียญที่ไม่เคยพบเจอที่ไหนมาก่อนนะครับเท่าที่ผม สังเกต เหรียญ ศึกษาความรู้จากเหรียญ ที่ผ่านมาก็ยังไม่ค่อยพบเจอเหรียญดังกล่าวนี้ที่ไหนมาก่อนนะครับ นี่ก็เป็นด้านหลังของเหรียญครับ ด้านหลังของเหรียญก็จะมีรูปแบบที่แปลกหูแปลกตาไปนะครับสำหรับเหรียญดังกล่าวนี้นะครับถ้าท่านพบเจอที่ไหนก็ ให้รู้ว่าเหรียญนี้ราคาไม่เบาเลยนะครับด้านหน้าและด้านหลังของเหรียญนะครับ ราคาเหรียญดังกล่าวนี้นะครับอยู่ที่ราคา 515,557 บาท 16 สตางค์นะครับ ราคาเหรียญนี้เหรียญเดียวนะครับ 515,557 บาท 16 สตางค์นะครับก็เป็นเหรียญที่หายากมากๆนะครับแทบว่าหาไม่ได้ไม่พบเจอที่ไหนเลยนะครับสำหรับเหรียญนี้มูลค่าราคาสูงถึง 500,000 กว่าบาทนะครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังพบเจอที่ไหนก็สามารถเก็บสะสมไว้ได้นะครับราคาก็จะมีแนวโน้มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่ง ราคาของเหรียญที่เรานำมาเสนอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับชมรับฟังกันนั้นก็เป็นราคาที่มีการซื้อขายกันจริงนะครับซึ่งทางทีมงานของเราก็ ไปสืบค้นคว้าหาข้อมูลมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับ มาดูอีกหนึ่งเหรียญนะครับเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่ อาจจะคุ้นตานะครับแต่โดยส่วนมากก็จะเป็นเหรียญที่ มีการใช้งานโดยทั่วไปนะครับสำหรับเหรียญนี้ก็จะมีลักษณะโดดเด่นนะครับลักษณะโดดเด่นแตกต่างจากเหรียญที่ทุกท่านอาจจะพบเคยเจอกันที่ไหนมาก่อนครับซึ่งเหรียญนี้เป็นเหรียญปี 1909 นะครับ ซึ่งเป็น รูป ของประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกานะครับมูลค่าหน้าเหรียญก็1 เซนนะครับ1 เซนนะครับเป็นเหรียญของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ สำหรับเหรียญนี้นั้น มีความพิเศษก็คือ รูปแบบของเหรียญไม่เหมือนกับเหรียญที่ใช้งานโดยทั่วไปนะครับ สี ทองนะครับมูลค่าที่ซื้อขายกันอยู่ที่ 56,512 บาท 30 สตางค์นะครับ ราคาที่ซื้อขายกันในปัจจุบันก็อยู่ 56,512 บาท 30 สตางค์นะครับ ด้านหน้าและด้านหลังของเหรียญดังกล่าวนี้นะครับเป็นเหรียญที่หายากและมีมูลค่าสูงถึง 500,000 กว่าบาทนะครับสำหรับเหรียญนี้เหรียญเดียว สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังกันในช่องของเรานะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการ หาข้อมูลดีๆอันมีประโยชน์แก่ทุกท่านมาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับสวัสดีครับ